สวัสดีครับ มาแล้วครับ Augment สีรุ้งมาแล้วครับ แต่ว่า โอ้ my god แต่ละอันคือกิงกองกะลองกองแกงเหลือเกินครับ เอาไงดี เอาเงินจะสเกิร์ได้ดีสุดนะครับ แต่มันแบบกากมากเลยอะ เอาอันนี้แล้วกันนะแต่ผมอยากเล่น คือตอนนี้ผมฟอร์จูนมาสองแล้วขาดทีโม่ไง อันนี้มันได้ตังค์ อืม อาร์ติแฟกต์ มันน่าเป็น แต่ละชิ้น เก่งไปไหม ไม่เก่งไปหรอกครับ ไม่มีอะไรเก่งไปหรอก ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรครับ ไม่ได้เลยอะไม่ได้เลย เอื้อ ได้สแตทด้วยถือว่าโกงเนี่ยโอ้ไม่ได้ทีโม่เลย ไม่ได้ทีโม่เท่ากับ
Burdens of the past.
ไม่ได้ทีโม่เท่ากับรออีกแล้วรอทีโม่น้องรัก ถ้าได้ทีโม่ปุ๊บฟอร์จูนฟอร์จูนปุ๊บการตัดคลิปเข้ามาทันที แต่ถ้าไม่มีฟอร์จูน ก็ไม่ต้องตัดคลิปครับ ดูไปเลยสามสิบนาที <laughs> เออก็ต้องลุ้นเอานะ เสียงเยี่ยมจะดังไปหรือเปล่า ไม่ดังนะ ไม่ดังไม่รู้เสียงพูดผมมาเบา ปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่มีพิกเจอร์เลยอะโอ้สองดาว คนนี้เล่นอะไรอะเล่นเฟดเหรอเฟดแล้วรีโลอะนะเฟดรีโลเล่นอะไรได้ นึกไม่ออก มันเจ็บอีกแล้ว เราดูคนอื่นก่อนดีกว่าว่ามีใครเล่นฟอร์จูนไปแล้วหรือยัง มันนี้อะไรอ่ะอ๋อเอลหกแต่เลือกมันไม่ได้ คนนี้เล่นฟอร์จูนแล้วโอ้ my god อันนี้มานะครับมีประโยชน์
New day, new friends, same old me.
อือหือ เขาได้ฟอร์จูนแล้วป่ะ แต่เราไปต่อป่ะ <laughs> แต่เราไปต่อป่ะ อย่าไปวงไปหวั่นอะไรนะครับ เราได้แล้วไหนครับเราไม่สนใจ โอ้ลืมเลย
This story is not yet finished.
ถ้าเราชนะเขาด้วยนะครับชนะแบบให้เขาสบาย เราฆ่าได้สามเอ้ยฆ่าได้สองแน่นอน เขาเสียเลือดแค่สี่ดีไป เฮ้ยเสียแค่สองเลย ผมแม่งดีเกินอ่ะ สบายตัวแล้วตัวต่อไป แล้วผมขอบ้างได้ไหม ทีโม่ <laughs> มี คือคนเรามันจะสปอร์ตคอมอะไรกันขนาดนี้วะ <laughs> แต่เรื่องที่ดีคือผมเจอเขาไปแล้วไง เดี๋ยวเราก็จะไม่เจอกันอีก ดี ไม่ต้องมาตัดคู่แข่งกัน มาสิผมฟอร์จูนด้วยคน แบบขอเกาะกระแสอะไรเงี้ย เลือดเขาน้อยกว่าผมนะครับแต่ผมเริ่มช้าเขาสามเทิร์น <laughs> และคือต้นเกมอะเสียเลือดน้อยจริง แต่เลทเกมอะเสียเยอะจริง ยังไงดี ไปเรื่อยครับไปเรื่อยๆ คือสแลมไอเทมก็ไม่ได้ด้วยนะไม่มีไอเทมให้สแลมดีๆ กากอยมันเป็นไอเทมแทงนะ เอาจริงครับจากการแบบตกผลึกของการเล่นคอมรวยมานะสแลมไอเทม damage ดีสุดสแลมไอเทมแทงหรือไอเทมดูดเลือดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไอเทมที่มันยื้อนานๆแล้วไม่ดีนะครับต้องไอเทมที่แบบติด damage เร็วๆไม่มีดูดเลือด ไอ อี อะไรเงี้ย ไอ อี เจาะเกาะโอ้โหถ้าได้มาโคตรดีนะ แต่มันคงจะให้มาง่ายๆอ่ะเออดี อืม ไปตายตายได้ไหม แล้วมาไฟตายต่อ มาไฟไม่ตายแน่เลยแต่อาลีตายเนาะ สวยมาไฟก็ตาย โอ้ ดีใจว่าดีใจว่าดีใจว่า ลืมดูเลยนะนี่ประตูอะไร อืม ตรงนี้สุดท้ายเป็นเพชรเมติก อืม ไม่ซื้ออะไรแล้วกัน เก็บเงินกันต่อ เราโอกาสเจอที่หนึ่งโอ้โหเลเวลหก อ๋อมันเอาอันนี้มานี่มาลืมไปเลย ไอ้นี่ผมเจอแพ้แน่นอน ไอ้นี่น่าจะแพ้แน่นอนแถมตัดไม่ได้ด้วยนีโก้ต้นเกมโคตรอึดอะไม่รู้อึดส้นตีนอะไร แล้วเจออีกไง ดวงแม่งดีจริง เนี่ยดูดิ นีโก้แม่งสองดาวด้วยหายอึดจัด ถ้าไม่ตายจริงเมื่อกี้ตีการเรียนไม่ ซวยเลยนะคนนี้เจ็บหนักเลย อุ้ย ได้การเรียนมาแบบงงนะ ก็ดีครับได้การเรียน ตอนแรกดีใจนะว่าจะได้ไซร่าด้วยนะ โกรธ ตีเร็วก็ต้องเป็น ลาดปิปเปอร์ไม่ก็กินซูนะแต่กินซูโอกาสชนะมันจะเยอะไปถ้าใช้กินซูอะใช้ลาดปิปเปอร์มันจะดีกว่า อืม เอ้าเขาชนะนี่หว่า เอาไปตัวไป โอ้โหงา อะไรครับเนี่ยไอเทมมัน ไม่รู้เหมือนกัน รอก่อน ดรอปคีนะถึงจะคิด
I am awakened.
โอ้โน
Light 'em up! I go where the trouble is.
อืม อืม ยังไงดีครับ เราจะเอายังไงดีกับไอเทมนะ หวังว่าจะไม่เก่งเกินไป โอเค ไม่เก่งเกินไปหรอก ไม่เก่งมาก เก่งมากที่จะสแลมเลยนะ การห้ามใจ ห้ามใจเอาไว้ก่อน แล้วลูกมาจากกาลิโออีกนะโคตรอึดจะตายเลย เจ็บเลยเจ็บ แล้วตรงนี้ครับ ขอสิ่งที่เรียกว่า Fortune Cookie อื้อหือยังจะให้ได้นะ เราเอาอย่างนั้น Push your luck ต่อ
One, two, three, four.
ไม่ได้ครับ สแลมแม่งเลย รอต่อไปอาจจะเสียวหน่อย ถ้าไม่รอแล้วนะ อยากได้อะไรอ่ะ ไม่รู้เลย อัพเวลเหรอ อัพได้นะครับ อัพเลย โหดไปไหมล่ะ ไม่โหดไปหรอก กำลังพอดี ยังได้อักเมนดีอยู่อะอักเมนแบบ คือถ้า ถือว่าดีเลยนะอันเนี้ยเอาจริง ไปเวลหกเลย เออ เร็วมาก แต่ว่า โอ้โห เพิ่งรู้ว่าคอมกูโกงผมเล่นอย่างนานเนี่ยเล่นตั้งสองดาว มันมาจากไหน เจอคอมแทงอีกแล้ว โอ้เจอดาเมจตัดอีกโอ้ เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บจี๊ดสู้ เจ็บมาก แล้วคนนี้จะช่วยเราครับ เขาคือบราย คือโยริสลัง โอ้บาฮิมอสโอ้ลิงต้องเลยนะ
This story is not yet finished.
อยากได้ นี่แหละที่อยากได้
Oh,
แอน นี่ครับ
life is good.
แอนนี่ ครับ
Take back what's ours.
ไม่มี <laughs> ไม่มีแอนนี่ เก่งไปไหมเนี่ย อืม บาเฮมอสนี่คือยังไงครับ ผมจะไปเล่นยังไง บาเฮมอสเป็นอะไรวะ เป็นภาพของอูเดีย อูเดียไม่เห็นเก่งเลยนะครับ แต่ทำไมคนเล่นเยอะก็ไม่รู้นะ แต่ผมสัมผัสความเก่งของแม่งไม่ได้เลย ก็จะกรากแดด ดูดิคนนี้แบบ โหดอีกแล้วเออคนโหด ผมจะตัดได้สองตัวรอบภาค อู ดี เอ คนตาย สวย ถ้าจะได้แค่นี้แหละ เหมือนมันก็โง่ไม่ค่อยจะได้เนาะ โง่จริง และผมก็หาแอนนี่ไง ไม่มี ไม่มีคิด้วย ว่ามีกินซู แบบผมอาร์ตเลียวว่ะ ไม่มีกินซู เอ้ย ไม่ใช่ไม่มีกินซู ไม่มีคิเลยเหรอ ไม่มีถุงมือเลยเหรอ ผมลองตีตาสัญลักษณ์ทิ้งเลยไหม เออทำไมผมไม่เอาฟ้าฟ้า ไม่เป็นไร กินซูก็กินซู เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าทีมผมสองดาว โอ้โห โอ้โห แล้วโซอี้คือสองดาวจริงจัง
One, two, three, four. Kaboom!
เอาเวทมา อ่า เริ่มคิดแล้ว สแลมอะไรดี <laughs> เก่งไปไหมเนี่ย เอาดูดเลือดมาใส่ เก่งไปแน่เลย ช้ำหัว ไม่ไม่กลัวเลย แล้วผมลมบ้าหมูไว้ตอนเนี้ย อันนี้ได้เปิด โอ้โหสี่เลยเหรอ อันนี้ได้หกแล้วเนี่ยทอลูกเต๋ากัน พอดี ดีเก่งไปเหรอ หายแล้ว หายแล้วเก่งไป เฮ้อผมเก่งเกิน ผมเก่งเกินเขาต้านแล้วอะเฮกเทคกันเวทแม่งโกงไป <laughs> อะไรเนี่ย เอาเวทดิเอาอะไรอะ เพราะว่าเวทจะได้บูบัฟ เก่งไปอีกแล้ว
Violence to end violence.
เก่งเกินตัวนะ ถอดออกกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ โอ้ my god ถึกทน ไม่เป็นไรถึกทนมีภาพมากกว่านะครับ มาในการได้ใช้งาน โหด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  โหดเขาใส่ สักพักใส่แล้วเก่งเกินอีก ดูดีดูนิโก้แม่งโคตรอึดอะผมบอกแค่นั้นแหละตัวเลย อึดชิบหายเอ้า ได้ แต่เชื่อในบาปนะเชื่อในบาป ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ได้ข้ามแล้วฟอร์จูนอะถ้าถ้าฟอร์จูนเป็นอย่างนี้นะครับก็ดูแล้วผมไปเถอะแบบ หน้าตันทโลโฮเทล
I alone decide my fate.
มาชิ้นหนึ่งแล้วครับนี้ ก็เอาอันนี้เลย เดี๋ยวมันก็จะสุดยอดแล้วก็ไปสุดทาง เปิดเลยนะครับ อย่างเงี้ยเปิดเลยเขาเปิดไปแล้วนี่ว่า แต่ผมยัง ได้เปิดตามไปแล้ว ไม่ถึงยี่สิบเลยอะตัวนี้
I am awakened.
โคตรพ่อโคตรแม่ทีโม่
Here comes the
ไม่อัพเวลนะไม่อัพเวลนะ ลุ้นแพ้นะครับลุ้นแพ้ เฮ้ย เดี๋ยวผมเปิดเลยนะไม่ไปต่อแล้ว แต่ทรงนี้คือทรงเก่งอ่ะแล้วเราก็กะเก่งก็เอาเก่งสุดเลยแล้วกันนะ ถ้าแพ้ใครก็ถือว่าโชคร้ายไปแต่คือว่ายากอะครับพอดีแบบเก่งจัดแล้วตอนเนี้ย โซ่หลุดอะเดี๋ยวว่าโซ่หลุดอะนี่เลยอาการโซ่หลุดเป็นอย่างนี้ เนี่ยทีโม่ระเบิดถังขี้อะไรไม่รู้ไหม แล้วแบบ โคโคไม่มีวันตายที่มันเลือดก้อน มีแปดก่อนจริงทำไง สู้ผมไง ลูกแปดอะลูกแปดสู้ผมไง ลูกแปด ลูกแปดสู้ผมไง มันสู้ได้จริง อืมมันจะสู้ผมได้ยังไง เออเวลแปดก็โดนผมหมดอะ ไม่มีภาพกับผมทำไง ส่วนรางวัลก็ไม่ต้องเอาแล้ว โอ้โหดูดิมันมาง้อตอนจบถามจริงเลยตบแม่งให้ด้วยเรือนแหละ อันนี้กาก เบเบกากอันนี้อันนี้ก็ดีนะ Final Ascension คือถ้าเป็นภาพจบเราแบบโหดจัดจัด จัดไปดิ ไหนๆแม่งก็แบบโซ่หลุดแล้ว หลุดให้สุดเลย แล้วเพิ่มเวทให้ทีมอีกทีมผมเวทสองร้อยสิบมาดิ เจอระเบิดจากปูตานกันหน่อย ปูตานคืออะไรภูซาน ดาวสัญลักษณ์ถึกทนวะ ขอแพ้กันได้ไหม ขอแพ้กันแล้วกัน เดี๋ยวมันจะหลุดออกจากเลขสิบหก ครับสิบหกก็ยัง ยังดีตอนนี้ โอ้ไม่หลุดหรอวะใส่แม่งเลย หงุดหงิดแล้วชนะวะ เอา แพ้เหรอ ใครบอก ใครบอกว่าจะแพ้ <laughs> เจอผมไปดีเจิมมันหน่อย ขอเจิมหน่อยได้ไหม โคตรระเบิดเห็ด แดกเข้าไปอะดัมปิ้ง ดัมปิ้งคือเกี๊ยวปะวะน่าจะใช่นะน่าจะเกี๊ยว ไม่เกี๊ยวก็อีกชื่อหนึ่งก็ลืมชื่อ แคสเอาเลยครับ ยิงเลย โอ้โห ได้แต่เงินเลย โอ้โห รวยเลย รวยเลย ข้างหลังไม่ต้องหรอก เวลก็ยังอัพไม่ได้ โอ้ my god ทำไงดี ทำไงดี คือแบบ อีเวนต์มันไม่ใช่ภาพเราอะ ภาพจบไม่มีอีเวนต์ ช่างแม่ง อีไปก่อนแล้วกัน ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่ได้ก็เลยใส่เข้าไป โอ้ยโห คนนี้จะโหด คนนี้ยังไม่มีตัดเลือดนะไม่มีเลือด ไม่มีเซตด้วยเหรอเลเวลเจ็ดอะหนึ่งเซตหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ผมดูได้บ่อยผมได้บ่อยดีนะ แล้วเซตไม่ฮิวเลือดอะไรขนาดนั้นอะ ฮิวเลือดไม่เกรงใจใครอะ เฮ้ย โคตรโหด พอผมหยิบหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะ ผมฟาร์มแบบฟาร์มทั้งวันอะ ไปละ ตัดเลือดก่อน เชื่อว่าถ้าได้ตัดเลือดน่าจะสบายนะครับ แต่ตอนนี้ผมร้อนแล้วเปิดพัดลม เมื่อฟอร์จูนเก่งเกินไปนะครับ เราก็ต้องมาแบบเล่นแบบชนะแทน แล้วหวังว่าจะรวยกับฟอร์จูน นี่ไงถึกทนสี่ไปเลยครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่าน ไปเรื่อยๆครับ โอ้พอเปิดพัดลมแล้วผมไม่ได้ยินเสียงเกมเลย แล้วตอนนี้เครื่องผมโคตรร้อน เป็นเกมเดียวที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วเครื่องผมจะระเบิดได้ทุกเวลา เกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าทีมผมสามดาวแล้วมีภาพแบบสามตัวเลเวลแปด มันก็ดูเวอร์ไปถ้าจะเจอ เล่นอะไร พอไม่จบเราจะเป็นอะไร งงไปหมด คนนี้เลเวลแปดเหมือนกันนะครับ แต่เงินเขาไม่มี <laughs> เอ๊ะไม่มีเงิน เอ๊ะไม่มีเงินเหรอ เฮ้ยแต่ไซรัสสองดาวนะ โหดอยู่นะไซรัสอะ เออ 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 เรียบร้อย ตายไปหนึ่ง เออ เล่นฟอร์จูนก่อน เล่นก่อนเกิดก่อน <laughs> เกิดไหนอะไปคิดเอาเองครับ ไม่มีที่เกิดหรอกเราอะ โอ้ย ตัวไม่เข้ากันอะ เอาผมมาเล่นยังไงวะ คือไอเทมผมแม่งไปเล่นอะไรดีอะคำถามมันอยู่ตรงนี้ต่างหาก เล่นอะไรดี ลีซินไหม คือมันมีอยู่ เมื่อวานเลยนะผมเล่น comp ลีซินมาก่อนใช่ไหมคือผมรู้สึกว่าเล่น comp ลีซินอะแม่ง top สี่ตลอดเลยไม่เคยต่ำกว่า top สี่ถ้าแบบได้ลีซินสองดาวแล้วนะพูดถึงในรูปที่ได้ลีซินสองดาวไม่เคยต่ำกว่า top สี่ ผมก็เลยแบบแนะนำให้เพื่อนเล่นบ้าง แม่งได้ top ห้า แล้วคือต้นเกมมันเล่นทรงมาโคตรดีอ่ะแบบ เอาดาเลียสแบกต้นเกมคือไม่แพ้เลยนะแล้วก็ไม่ได้ top ห้าแล้วพอผมไปเล่น ต่อจากมันนะคือตอนนั้นผมโค้ชให้มันไงมันเล่นไปผมก็โค้ช เอ้ยเกมหนึ่งผมไปเล่นเองได้ top สองอ้าว มันเป็นที่อะไร งงนะครับงงจัด เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาเล่น comp ลีซินให้ดูนะ comp แม่งโคตรเฟี้ยวสนุกจัด เล่นง่ายด้วยนะครับแปะ Heavenly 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 ไว้แล้วก็ Dragon Lord ลีซินแบก เฟี้ยวจัด บาทหนึ่งนะครับรวยๆเฮงๆเลย เราอัพเวลขึ้นเวลเก้า เนี่ยจริงๆก็ไปได้นะไอ้ลีซิน ไม่ได้นี่หว่าไม่มี ไม่มีไอเทมไม่มีไอเทมคีไม่มีไอเทมตีเร็วไม่มีดูดเลือดส้นตีนอะไรมีไอเทมเวทนะครับ มีแต่เวทอย่างนี้ต้องทำไงดีใจนะไปต่ออะไรดี ไปต่อไหนใครเขารับบ้างนะผมที
Now you see 'em, now you don't.
ไอสะ เงินเราโว้ แล้วดูสิใครมา อูเดียมานะครับเราต้องเล่นอูเดียหน่อยไหม เดี๋ยวดูไอเทมเราก่อน ดากอนคอแล้วจบนะครับโป๊ะ แบะ บะ อยากซื้ออูเดียกับลิงจังนะครับทำไงดี ขายตัวนี้ปั๊บปึ๊บ ขาย ซื้อก่อนเลยสั่งเลยแล้วกันขาดทุนสักหน่อย อร่อยเหมือนกัน ลิงอะดูยังจะมีภาพได้ลงกว่าอูเดียไม่หมายถึงอูเดียมีภาพได้ลงกว่าลิง เล่นอูเดียบ้างดีกว่าไหมเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าแม่งกากขนาดไหนนะ โอ้ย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  โอ้โอ้ยติดโอ้โอ้ยอื้อหือ เดือดเหรอ แม่งเดือดใส่เหรอแม่งเดือดดาน โอ้ มาว่ะเทเชอร์มาว่ะ โล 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 กูโกฟเอา ทีโม่เอาเอานี่ออกมาก่อนก็ได้
Two, three, four.
โล เดี๋ยวแป๊บนึง ฝากอันนี้ถือฟอร์จูนไว้ก่อน ปลอดภัยเสมอ ทีโม่
Heavens bless
ผมจะเล่นเป็น อืม สิบคนสอง ไม่ใช้นี่ไม่ใช้นั่น จะเล่นทีโม่เอา เอาผมสโคปมาให้แล้วนะ สโคปมาให้แล้วนะ ผมจะเล่นทีโม่นะ ผมโลทีโม่ตอนนี้เลยนะ อือหือ อือหือ โอเค เลี้ยงต้อง สองดาว อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นผมจะตายแล้วใจเย็นเย็น ทีโม่ โล โลอีกโลอีกหน่อย อุ้ยโอเคตัวนี้ใช้
Closer to the divine.
ขึ้นเวลก่อน โล
We are made by our choices.
โล รู้ใช่ไหม ไม่รู้อะไรเลย อยากได้อินโวก็ วันนี้ออก ไปไกล ฝากไว้ก่อนได้อยู่ อันนี้สองดาว
Try to keep up.
โอ้ what the fuck อันนี้สองดาวแล้ว แล้วไหนทีโม่ผมอะ อื้อหือคนนี้คนโหดอีก เทลสามดาวไปแล้ว เจ็ดด้วยโคตรโหดโคตรเวอร์โคตรแรง แต่ว่าแทงก็ล่วงก่อนแล้วยังไงโดนเห็ด โดนเห็ด แตก เอื้อ โอเคครับ ผมพลาดเองแหละที่ไม่ไป ไปสักหนึ่งทางได้สักที โอ้โหจบกันจันโอชานะครับพลาด พลาดเลยว่ะ แต่ว่าอะไรครับแต่ว่าอะไร แต่ว่าเราก็ยังมีแต้มอยู่แล้วเราแพทหนึ่งด้วยเราเสียไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว